แบบฝึกอ่านอ่านคำยากศรีรัตนโกสินทร์อ่านว่าศรีรัตนโกสินทร์ พระเจ้าบรมวงศ์เธออ่านว่าพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินอ่านว่ากรมพระ กำแพงเพชรอัครโยธิน พระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยากรอ่านว่าพระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยากร พระบรมมหาราชวังอ่านว่าพระบรมมหาราชวัง พระชนมายุอ่านว่าพระชนมายุ มกราคมอ่านว่ามกราคม กิจการอ่านว่ากิจการ วิศวกรรมอ่านว่าวิศวกรรม เสด็จนิวัตอ่านว่าเสด็จนิวัต บริหารอ่านว่าบริหาร เยอรมันอ่านว่าเยอรมัน ปฐมบรมราชานุสรณ์อ่านว่าปฐมบรมราชานุสรณ์ ไปรษณีย์อ่านว่าไปรษณีย์โทรเลขอ่านว่าโทรเลข โทรศัพท์อ่านว่าโทรศัพท์คมนาคมอ่านว่าคมนาคม พฤษภกาสรอ่านว่าพฤษภกาสร กุญชรอ่านว่ากุญชรเสน่งอ่านว่าเสน่งนรชาติอ่านว่านรชาติ อังกฤษอ่านว่าอังกฤษฝรั่งเศสอ่านว่าฝรั่งเศส หฤทัยอ่านว่าหฤทัยสมเด็จพระมหาสมณเจ้าอ่านว่า สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรสอ่านว่ากรมพระ ปรมา นุชิตชิโนรส